ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.93% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.16% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 1.20% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดในวันจันทร์ โดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุนจากมุมมองบวกเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ขณะที่นักลงทุนนั้นยังคงจับตาสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส คุณลิซ่า เอริสัน นักวิเคราะห์จากบริษัท US Bank Wealth Management กล่าวว่า นักลงทุนคาดการณ์ว่าบริษัทจดทะเบียนนั้นจะรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 3 ของปี 2566 ที่แข็งแกร่ง แม้ต้องเผชิญกับภาวะอัตราดอกเบี้ยที่สูง และความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก คุณโอฟินเดวิดนักวิเคราะห์จากบริษัทนะครับโมเนต้ากรุ๊ปได้แสดงความเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ตลาดหุ้นนิวยอร์กเผชิญกับความตื่นตระหนกจากเหตุการณ์สู้รบในตะวันออกกลาง แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่านักลงทุนนั้นจะเริ่มซึมซับสถานการณ์ดังกล่าวแล้ว และก็หันมาจับตาปัจจัยพื้นฐานของตลาด รวมไปถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนครับ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับปิดลบ 1.03 เหรียญหลังสื่อตีข่าวสหรัฐเตรียมคลายคว่ำบาตรเวเนซุเอลา สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ หลังจากสื่อรายงานว่าสหรัฐนั้นเตรียมผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่ออุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลา นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการที่นักลงทุนมองว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในระยะสั้น ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดลบไปประมาณ 7.2 เหรียญเหตุนักทุนเทขายทำกำไร เพราะว่าเคยพุ่งขึ้นมาแรงจากก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นักลงทุนยังคงติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส รวมทั้งจับตานายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งมีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ที่สมาคมเศรษฐกิจแห่งนิวยอร์กในวันพฤหัสบดีนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยครับทุกท่าน ตัวนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับนักลงทุนเพราะตอนนี้คนก็ยังคงไม่ได้ให้น้ำหนักแบบ 100% ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยจริงๆ นี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราครับ สวัสดีครับ